สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าลิซาโด martinez ปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินาของแมนยูไม่มีความสนใจที่อยากจะย้ายไปสโมสรนาโปลีแม้ว่าสโมสรนาโปลีจะมีความสนใจอย่างจริงจังก็ตามโดยว่ากันว่าลิซาโด martinez เนี่ยยืนยันเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการอยู่สโมสรแมนยูต่อไปและตั้งเป้าที่จะประสบความสำเร็จในถิ่น oldtrafford ซึ่งว่ากันว่าเขาได้มองถึงการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่เจอจากอาการบาดเจ็บหลายครั้งของลิซานโด martinez ในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้นะครับ martinez เนี่ยกำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแล้วก็เตรียมกลับสู่ทีมฝึกซ้อมในช่วง pre-season อย่างเต็มที่และก็มีเป้าหมายที่จะกลับมามีรายชื่อในทีมชุดใหญ่ได้อีกครั้งในเดือนกันยายนแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับได้อธิบายเพิ่มเติมว่าจุดยืนของ martinez นะครับได้แสดงเห็นถึงความภักดีและก็ความมุ่งมั่นที่อยากจะประสบความสำเร็จกับแมนยูแม้ว่าเขาจะมีโอกาสได้ย้ายไปร่วมทีมที่พร้อมสำหรับถ้วยยุโรปก็ตามนะครับอย่างเช่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะซึ่งแน่นอนว่าการที่แมนยูจะได้ martinez กลับมาในช่วงต้นฤดูกาลใหม่เนี่ยมันก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งในแนวรับของแมนยูอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะหากมีการเปลี่ยนแปลงในระบบหรือปรับแท็กติกใหม่ของรูเบน อโมริมซึ่งบทบาทของ martinez ในฐานะผู้นำเกมรับและก็บุคลิกที่เป็นผู้นำนะครับมันก็จะยิ่งเสริมความแข็งแกร่งนะในแนวรับแล้วก็ความมั่นใจให้กับแนวรับไม่ว่าจะเป็นพวกนักเตะดาวรุ่งนะครับที่ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะสรุปเลยนะครับก็คือว่า martinez เนี่ยเขาไม่อยากย้ายไปไหนนะเขาอยากอยู่กับแมนยูต่อไปแต่ก็ไม่แน่ว่าบอร์ดบริหารจะคิดแปลกหรือเปล่านะครับเพราะว่าบอร์ดบริหารก็ร้อนเงินมากๆเลยรูเบน อโมริมเองก็ร้อนเงินมากๆเหมือนกันซึ่งสุดท้ายแล้วก็สุดแต่บอร์ดบริหารแล้วก็รูเบน อโมริมนั่นแหละว่าจะเก็บ martinez เอาไว้กับทีมหรือไม่นะในส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Sky Sport นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูเริ่มต้นดำเนินการในการคว้าตัวไบอัน เอมโบโมปีกทีมชาติแคเมรูนของเบรนท์ฟอร์ดอย่างเป็นทางการด้วยการติดต่อเบื้องต้นไปยังสโมสรเบรนท์ฟอร์ดเพื่อแจ้งความสนใจในตัวเอมโบโมแต่ถ้าว่ายังไม่ได้มีการเจรจาเชิงลึกแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงแค่การแจ้งถึงความสนใจเท่านั้นยังไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดเอกสารค่าเหนื่อยค่าตัวแต่อย่างใดทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังมีการรายงานเสริมเพิ่มเติมจากฟาบริซิโอ โรมาโนแล้วก็เบนจาคอบนะครับว่าทางสโมสรเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยต้องการค่าตัวเอมโบโมมากกว่า50ล้านปอนด์ขึ้นไป เนื่องจากสโมสรมีออปชั่นขยายสัญญาเอมโบโมออกไปอีก1ปี นอกเหนือจากสัญญาปัจจุบันที่เหลืออยู่ 12 เดือนหรือ 1 ปีนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหากแมนยูเสนอค่าตัวที่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์ให้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยทางสโมสรเบรนท์ฟอร์ดก็จะปัดตกข้อเสนอนั้นทันที เพราะว่านักเตะเนี่ยยังเหลือสัญญาอีก 1 ปี แล้วก็ขยายสัญญาได้อีก 1 ปี พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนหรือขายนักเตะออกจากทีมเลย เพราะว่านักเตะเนี่ยยังเหลือสัญญาอยู่นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางสโมสรเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเหมือนจะหัวหมอด้วยนะครับ คือทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาใช้ค่าตัวของคุนย่าเป็นมาตรฐานในการประเมินราคาของเอมโบโมเนื่องจากคุนย่าก็แบกวูฟเอมโบโมก็แบกเบรนท์ฟอร์ดอะไรประมาณนี้ อย่างไรก็ตามนะครับทางสโมสรแมนยูเชื่อว่าจะสามารถเจรจาให้ค่าตัวต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์ได้แน่นอน เนื่องจากว่านักเตะเนี่ยมีใจอยากจะย้ายมาสโมสรแมนยูนั่นเอง ซึ่งแมนยูก็จะใช้ตรงนี้แหละจุดตรงนี้แหละเป็นการต่อรองโน้มน้าวใจให้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยปล่อยตัวในราคาที่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์นะครับและยังไม่พอเพียงเท่านี้นะครับ ทางเดอะไทม์ได้ออกมารายงานเพิ่มเติมว่าถ้าเอมโบโมเนี่ยย้ายมาแมนยูเหมือนว่าเขาจะขอค่าเหนื่อย 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งจะทำให้เขาได้รับมากกว่าเบรนท์ฟอร์ดถึง 5 เท่าเลยนะครับ เงินค่าเหนื่อยตรงนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางสโมสรแมนยูเองก็ยังไม่ได้การันตีค่าเหนื่อยของเอมโบโมว่าจะได้ 250,000 ปอนด์หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะครับ การย้ายมาของเอมโบโมเนี่ยมันก็จะมีการปรับเพดานค่าเหนื่อยจากที่เขาอยู่เบรนท์ฟอร์ดอยู่ขึ้นมาสักนิดนึง เนื่องจากว่าทางสโมสรแมนยูเนี่ยก็เหมือนจะปรับเพดานค่าเหนื่อยของเตะอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้มันเสี่ยงต่อกฎการเงินนั่นเอง แหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับ ก็ยังได้วิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นไว้ด้วยนะครับว่าการคว้าเอมโบโมจะตอบโจทย์แมนยูอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการเพิ่มอันตรายในแนวรุกริมเส้น และการจบสกอร์จากแนวรุก ซึ่งถือเป็นปัญหาสำคัญของทีมในฤดูกาลที่ผ่านมา หากดีลนี้เกิดขึ้นจริง นี่อาจจะเป็นหนึ่งในการเสริมทัพที่ชาญฉลาดของปีศาจแดงในรอบหลายปี เนื่องจากเอมโบโมไม่เพียงแค่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก แต่ยังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพการค้าแข้ง และก็มีแรงจูงใจสูงในการย้ายทีมไปหาทีมใหญ่อย่างแมนยู ซึ่งก็ขึ้นอยู่ว่าบอร์ดบริหารแมนยูและรูเบน อโมริมเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจให้นักเตะรายนี้ย้ายมาแมนยูได้หรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากยูไนเต็ดมันเพอร์เทียนะครับที่ได้ออกมาเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจในระหว่างการประชุมคณะการบริหารของสโมสรแมนยูหลังจากจบศึกยูโรปาลีกเมื่อกี้ที่ผ่านมานะฮะโดยว่ากันว่ารูเบน อโมริมผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูนะครับได้ส่งสัญญาณอย่างชัดเจนถึงบอร์ดบริหารว่า เราต้องมีความทะเยอทะยานมากกว่านี้และต้องมองหาผู้เล่นที่ดีกว่านี้เพื่อยกระดับทีมในการคว้าแชมป์และในเวลาไล่เลี่ยกันทั้งนั้นนะครับสโมสรเนี่ยก็เหมือนจะเริ่มติดต่อไปยัง2เป้าหมายสำคัญในแนวรุกซึ่งได้แก่วิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนและไบรอันเอโบโมปีกตัวจี๊ดของเบรนท์ฟอร์ดซึ่งการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับปรากฏว่าการที่รูเบน อโมริมได้ทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ารูเบน อโมริมไม่ได้เข้ามาเพื่อปรับปรุงทีมแบบค่อยเป็นค่อยไปนะแต่ถ้าว่ารูเบน อโมริมเนี่ยต้องการยกระดับทีมทันทีเพื่อให้แฟนบอลของอย่างแมนยูเนี่ย <laughs> มีความสุขสักทีนะ <laughs> เอาตรงๆเลยก็คือมีความสุขสักทีนั่นแหละฮะอีกทั้งวิกเตอร์โยเคเรสและก็เอมโบโมเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่พิสูจน์ตัวเองได้แล้วในลีกชั้นนำและสามารถเติมเต็มระบบ pressing ของรูเบน อโมริมที่ถนัดได้อย่างดีอีกด้วยซึ่งการที่รูเบน อโมริมไปกดดันบอร์ดบริหารแมนยูอย่างนี้เนี่ยก็ถือเป็นสัญญาณที่แฟนบอลแมนยูน่าจะพอใจนะเพราะว่ามันหมายถึงการเปลี่ยนวิธีคิดซึ่งเดิมทีเราจะซื้อตามงบประมาณที่แมนยูนั้นมีให้แต่ตั้งแต่รูเบน อโมริมเข้ามานะครับเราจะซื้อตามความจำเป็นเพื่อคว้าแชมป์ซื้อตามความจำเป็นในการแก้ปัญหาเฉพาะจุดที่แมนยูพบเจอมาเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานั่นแหละฮะเขาไม่ใช้งบสุรุ่ยสุร่ายนะอามูริมเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมารอติดตามกันในช่วงซัมเมอร์นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับการที่แมนยูจะดึงนักเตะเข้ามาสู่ทีมนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเขาออฟไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่าทางแมนยูเนี่ยกำลังส่งแมวมองมาจับตาฟอร์มการเล่นของไมค์สวิลาผู้รักษาประตูชาวเซอร์เบียวัย 25 ปีของสโมสรโรม่าอย่างใกล้ชิดซึ่งมีแนวโน้มว่าแมนยูเนี่ยอาจจะพิจารณาผู้รักษาประตูรายนี้เข้ามาแทนที่อังเดโอนาน่าและจะปล่อยโอนาน่าออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์เพื่อหลีกทางให้ประตูมือใหม่อย่างไมค์สวิล่านะครับสำหรับไมค์สวิล่านะครับเขาก็ลงเล่นไปทั้งหมด 38 เกมให้กับโรม่าฤดูกาลล่าสุดทำไป 16 คลีนชีทคว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของเซเรียอาและดูเหมือนว่าในช่วงวัยเท่านี้ของเขาเนี่ยกำลังเป็นช่วงวัยที่พีคมากๆเลยแต่ในทางกลับกันนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยโอนาน่าลงเล่นให้กับแมนยูไป 45 นัดแต่เก็บคลีนชีทได้แค่ 11 นัดซึ่งน้อยกว่าผู้รักษาประตูของโรม่านะครับและอัตราการเซฟของโอนาน่าเนี่ยก็ยังน้อยกว่าเขาอีกอัตราการเซฟของโอนาน่าอยู่ที่ 2.9 นะครับแต่อัตราการเซฟของน้องเขาเนี่ยอยู่ที่ 3.5 แล้วก็ความผิดพลาดในการนำมาสู่ประตูเนี่ยโอนาน่าเนี่ยมีประมาณ 4 ครั้งเลยถ้าเกิดเฉลี่ยนะแต่น้องเขาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยแค่ 1 ครั้งเท่านั้นในการผิดพลาดนะฮะซึ่งนี่ก็ถือเป็นสถิติที่แตกต่างกันมากๆไม่แปลกใจเลยนะครับที่บอร์ดบริหารแล้วก็แมวมองรวมถึงสตาฟแล้วก็รูเบน อโมริมเนี่ยจะมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาทดแทนตำแหน่งของอังเดโอนาน่าในช่วงซัมเมอร์นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซด์นะครับที่เรามาเปิดเผยว่า เอมิเลียโน martinez ผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลก 2022 อาจจะมีค่าตัวเพียง 30 ล้านปอนด์ในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆสำหรับแมนยูเมื่อเทียบกับผลงานและสถานะของเจ้าตัวในการคว้าฟุตบอลโลกยุโรปนะครับ ซึ่ง martinez นะครับก็มีรางวัลประจำตัวนะครับก็คือแชมป์โลก แชมป์โคปาอเมริกา แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์แล้วก็ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกที่ล้นเหลือกว่าโอนาน่าอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าหากแอสตันวิลล่านะครับจะขาย martinez ออกจากทีมในราคา 30 ล้านปอนด์เนี่ยแมนยูไม่น่าปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไปได้อย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก 300ถึง500 เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ